สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel EP นี้นะครับขอให้มีแต่เรื่องดีๆ คุณพัฒนันแพรวพราวนะครับ ขอบคุณปัญหา เขาเป็นคนที่เข้าใจชีวิตนะ และช่วงเวลานี้นะครับเธอกำลัง happy กำลังมีความสุขมากๆเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย แพรวพราวพัฒนันทศรักษานะครับก็ได้โพสต์ ว่า ไม่ค่อยหวานกันหรอกงอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างพูดดีบ้างปากเสียบ้างเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีใครก็ยอมรับกันได้ แต่ข้อเสียเนี่ยมันยากที่จะยอมรับหากเราไม่เปิดใจนะครับก็คือเราต้องเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราได้ตัดสินใจที่จะแบบอยู่ร่วมกันน่ะ ก็คือการยอมรับข้อเสียของกันและกัน พร้อมแก้ไขปรับปรุงผิดก็ขอโทษ และขอบคุณ เขาที่ขอโทษก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะน้องซันก็จะมีความเป็นลูกผู้ชายเนาะเขาจะให้เกียรติผู้หญิงนะครับ ขอบคุณที่เดินเข้ามาเติมเต็มพร้อมจับมือเคียงข้างทุกเรื่องราวปัญหาต่างๆทั้งความสุขความทุกข์ต่อไปคือการเริ่มต้นใหม่ สู้ไปด้วยกันในทุกๆอย่างนะ แพรวแล้วก็ซันนะครับ EP นี้เนี่ยเราอยากจะขอ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยเปิดใจเนาะแล้วก็ช่วยมองถึงศักยภาพของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะครับ ศักยภาพของแอดิวพูดรวมแล้วกันของ S&P ศักยภาพของแพรวซันเนี่ย นะมีหลายคนก็ติมาเหมือนกันนะครับว่าจะไปกันรอดหรือเปล่านะ เอาเขาเพิ่งจะ ขอแต่งงานกันคุณก็แบบนะมาสกัดจริงๆแล้วเรื่องของชีวิตความรักเนี่ย นะครับมันก็ต้องมีผิดถูกอะไรที่ยอมรับกันได้ก็ยอมรับกันไปมันก็ต้องมี ทะเลาะกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ก็คือเธอคนนี้แพรวๆเขาเข้าใจชีวิต ต่อให้สังคมจะว่าเธอยังไงเธอเข้าใจชีวิตไง เธอเข้าใจชีวิตและพร้อมที่จะเดินไปกับน้องซัน นะครับ พูดถึงตัวศิลปินไปแล้วเนาะ ศิลปินเราเข้าใจแล้วว่าบริบทของเขาคือตอนนี้เขามีความสุข เขามีความสุขเลยแหละช่วงนี้ หลายคนนะครับชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับ S&P ก็คือแพรวซันนะครับ ได้เข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็ บอกกับ แพรวซันว่าใจฟูมากเลย โอ้ยก็เป็นปกติของมนุษย์ทั่วไป บ่แม่นเทวดากับนางฟ้าเนาะ พอสิชีวิตโรยด้วยดอกกุหลาบสู นะครับ วันนี้และวันที่รอคอยของแฟนคลับแฟนเพลงของแพรวพราวแสงทองอยากเห็นรอยยิ้มได้เห็นแพรวพราวเธอแบบมีความสุขและเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะครับย้ำอีกรอบนะ และเริ่มต้นครอบครัวใหม่ รอคอยวันที่ได้เห็นแพรวพราวมีรอยยิ้มมีคนเคียงคู่คิด พวกพี่ๆก็ขอแค่นี้สุขใจแล้วมีความสุขมากๆนะขอบคุณน้องซันด้วยที่เข้ามาเติมเต็มให้กับแพรวพราวนะครับอันนี้ก็คือ คนที่เขาส่งมาแฟนคลับที่เขารักและห่วงใยนะครับเนี่ยมันจะมีมุมดีๆก็มีนะจะมีมุมที่ไม่ดีอันนั้นก็เป็นเรื่องของปัญหาของคนที่คิดไม่ดีใช่ไหมครับเราเป็นคนที่คิดดี เราใช้ชีวิตในแบบของเราในแบบที่เราเป็นเราก็มีความสุขในแบบของเราก็ได้ไม่ต้องโด่งดังไม่ต้องใหญ่โตไม่ต้องจุดพลุไม่ต้องปังไม่ต้องมีชื่อเสียงขนาดนั้นเอาแค่จุดที่เราโฟกัสอะอย่างศิลปินแพรวกับซันเนี่ย เอาแค่เรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันครับทุกคนนะ มันไม่มีใครมาหวังดี 100% หรอก เพราะเราไม่รู้ด้วยไงว่า คนที่เราคุยดีด้วยหรือคนที่เราเห็นเข้ามา คุยกับเราดีๆเนี่ยเบื้องหลังเขาเป็นยังไง ทางโซเชียลมีเดียก็เหมือนกันคนที่เข้ามาพิมพ์เข้ามาเม้นหาเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังคือสายสืบหรือเปล่าคือคนที่ต้องทำลายเราหรือเปล่า คือคนที่ สมควรแลกมันหรือเปล่านะครับ เนี่ยเราก็อยากจะบอกเนาะเพราะว่า เรามีความสุขที่ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยรักกันนะครับแล้วบรรดาแฟนคลับเนี่ย ทุกอย่างเป็นบวกหมดครับ ทุกอย่างเข้ามาเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆนะ รักแบบหยุมๆดีใจนะที่จับมือพากันมาถึงจุดนี้หยุมๆกันบ้างรักกันบ้าง ต่อแต่นี้ขอให้รักกันมากๆมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในทุกๆอย่างให้มีแต่เรื่องราวดีๆที่สุดของความสุขที่เห็นภาพนี้ ต่อแต่นี้ไปขอให้รักกันมากๆมีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีแต่เรื่องดีๆเฮงๆปังๆนะแพรวๆหวานอย่าแผ่วนะ FC ก็มีความสุขทั้งวันยิ้มได้ทั้งวันจริงๆความรักของแพรวซันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกันที่ไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเนาะเพราะว่าเหมือนแพรวพราวกับซันเนี่ยได้สร้างบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่เลยนะทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยยิ้มมีความสุขตามๆกันนะครับ เราโฟกัสไปถึงคู่รักคู่นี้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะไป กำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขาว่าเขาต้องรักกันแบบนี้นะเขาจะต้องไม่ทะเลาะกันนะจริงๆเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตใครไม่ได้นะครับคนที่กำหนดและ เข้าใจความรักมากที่สุดคือเขาทั้งสองคนคือแพรวพราวกับซันซึ่งเขาทั้งสองคนเนี่ยต้องดำเนินชีวิต นะครับต้องใช้ชีวิตไปด้วยกันอย่างเข้าใจกัน แล้วอะไรที่มันผิดนะครับ ต้องรีบแก้ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีต้องปรึกษากันนะครับ อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังนะ อย่างผู้ชายแบบน้องซันเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษนะครับแอดดิวเชื่อว่าน้องซันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติแพรวๆแล้วฉะนั้นเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรอ่ะไม่ต้องมายุ่งนะปล่อยผ่านไปเอาแค่กำลังใจแค่คุณให้กำลังใจเขา ให้เขามีความสุขนะครับ เดี๋ยวจะมาหาว่าแอดดิวมันเป็นอะไรวะมันอวยมันอวยเวอร์มันรักศิลปินแพรวซันเหลือเกินมัน จริงๆแอดดิวเนี่ยนะครับ ชอบในการทำงานของหมอลำหลายวงเนาะแต่ว่าที่รู้สึกประทับใจรู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจน แล้วก็น่าติดตามแล้วก็มีเรื่องอะไรสนุกสนานเซอร์ไพรส์ได้ทุกวันได้ตลอดนะก็จะเป็นแพรวพราวกับซันนะครับเพราะว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยเหมือนเป็นศิลปินที่มีมิติน่าค้นหาแล้วก็ มีอะไรที่อยู่ในใจของเขาทั้งสองคนซึ่งเขาทั้งสองเนี่ยได้ตอบแทนแฟนคลับไปแล้วในเรื่องของการให้ในเรื่องของน้ำใจในเรื่องของความรัก เราก็มีความรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราทำแพรวพราวซันเราทำสื่อข้อมูลเกี่ยวกับศิลปินสองคนเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเขาก็ให้เกียรติแฟนคลับ เขาทำให้แฟนคลับไม่น่าแตกนะครับเขาทำให้ voice over อย่างเราเนี่ย นักลงเสียงอย่างเราเนี่ยนะครับ มองว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขาควรจะเป็น มันเป็นไปได้แล้ว สิ่งที่เราคิดว่าที่เราเอาใจว่าเขาต้องรักกันเขาต้องชอบกันที่แอดคิดมาตลอด ว่าเขาต้องสองคนสักวันเขาต้องเป็นคู่รักกัน มันดันสมใจเพราะ เขาจัดให้ไม่ใช่แค่คอนเทนต์แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกจริงๆซึ่งทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับแค่แพรวพราวใส่บิกินี่ลงน้ำเนี่ยก็เป็นข่าวแล้วแพรวพราวตักพริก10ช้อนก็เป็นข่าวแล้วอันนี้คือสมมติที่ฟังนะแต่อันนี้คือมันเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่เราบอกได้เลยว่า ศิลปินทุกคนเนี่ยมี moment ของ story ชีวิตหมดแต่ สิ่งที่มันน่าติดตามที่มันน่าค้นหาและที่มันลุ้นทั้งเรื่องของ วิชาชีพของหมอลำของลิเกมาอยู่รวมกันได้อย่างไรใช้ชีวิตกันได้อย่างไรที่มาที่ไปความรักค่อยๆ เติมเต็มและค่อยๆผลิบานออกมาและใครจะดูลูกลูกจะอยู่ยังไงลูกสามารถรับ พ่อใหม่ได้หรือเปล่านั่นก็คือป่าปีป่าปีนะอันนี้แม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนโฟกัสแต่ความสุขแล้วกันนะครับเราก็ยินดีกับเขาไปความน่ารักของเขาเราให้เขาไปนะส่งต่อให้แก่กันและการส่งพลังให้แก่ทุกท่านเลยนะครับพลังบวกทุกๆอย่างวันนี้เจ็บคอแล้วไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครั้งหน้าแล้วกันวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ